นี่สวยมากนะ
ดูง่ายเลยนะฮะครับผม
ครับผมดูง่าย
ครับวันนี้สวยมากนะครับ
อ่า
นะฮะครับ
นะ
ครับ
ผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมีสิ่งดีๆมาฝากเช่นเดิม
ครับผมนะฮะ
อ่า
นะครับ เกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ
อื
ครับ
เพราะว่าเป็นพระตลาดถ้าพูดง่ายๆเลยนะครับ
ม ครับผม ท็อปฮิต
คือจะเป็นพระที่แบบว่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับใครมีอยู่ในครอบครองก็เป็นเหมือนกับเช็คเงินสดเลย
ขายคล่อง
ครับผม
ใช่ใช่
นะครับ
ครับผม
นะฮะ
ออกมานี่ก็คือได้ตังค์แน่นอน
ครับผมนะ
ครับผมครับผม
นะครับผม
ครับสมัยผมเล่นใหม่ๆพันหนึ่ง
นะครับ
ครับผมฮะ
ครับผมนะครับ
นะครับเดี๋ยวนี้ห้าหมื่น
โอ้โห
นะครับ
<laughs> โอ้ต่าง
ครับผม
ฮะ
กันเหลือเกินนะครับ
ครับผม
สวยๆห้าหมื่นนะครับ
อืม
ครับผม
นะฮะ อ่าเรามาดูตำหนิของเหรียญกันดีกว่านะครับเวลาพอไหมฮะ
ครับ
ครับผม
อ๋อครับ
นะครับอ่าดูตำหนิของเหรียญอ่าดูด้านบนก่อนเลยนะจากขอบลงมานะครับใกล้ๆฮะถอยลงไปอีกนิดนึงแหมมองไม่เห็นนะเส้นตรงนี้เล็กมากนะครับฮะตรงขอบนี่ฮะขึ้นไปอีกนิดนึงฮะพอใต้ขอบลงมาใต้ลงอ่าที่พื้นน่าจะเป็นเส้นเวียนนะฮะเป็นเส้นเวียนตามรูปเหรียญ
อ่าเชิญครับ อ๋อ
อื
ครับ
นะครับเป็นเส้นเวียนตามรูปเหรียญอันนี้ต้องขอโทษมองไม่เห็นนะครับ
ม
ภาษาภาษานักเล่นก็บอกว่าเป็นวงเดือน
อ่าเป็น วงเดือนรอยบล็อกนั่นเองครับรอยบล็อก
นะครับเป็นรอย
อันนี้
นะครับ
รอย
รอยบล็อกครับ
รอยบล็อก
อ่ารอยบล็อกรอยบล็อกนะครับเป็นเป็นเส้นโค้งตามรูปเหรียญ
รอยบล็อกนะครับ ครับผม
นะครับเป็นเส้นโค้งตามรูปเหรียญมีหลายเส้นครับเป็นเส้นเส้นเล็กๆหลายเส้น
อืม
เวลาเวลาเขาถอดออกมาแล้วเนี่ยเส้นนี้ก็จะหายไป
อื
ครับ
นะครับ
ม
นะฮะ
อัน
อืม
เรามาดูจุดที่สองจุดที่สองจุดที่สองครับดูรอยหยิกตรงคางนี่ครับรอยหยิกตรงคางเหมือนกับเล็บเจาะลงไปนะครับต้องคมนะฮะต้องคมชัดตรงนี้นะครับ
นี้ต้องจดไว้นะครับคุณผู้ชมครับผม อืม
ครับ
ถ้าเผื่อของปลอมก็เบลอเบลอเหมือนกัน
ตรงนี้จะเบลอและตื้นนะครับเท่าที่เห็นนะครับ
นะครับ นะตื้นจะตื้นนะครับ
อื ม
ต่อไปก็เรามาดูตรงสังกติเนี่ยฮะตรงสังกติเออมองเห็นลำไรนะฮะมองเห็นลำไรมีเส้นเป็นกลุ่มเลยนะ
ครับ
อื
ครับวิ่งตรงมาตามรอยตามเส้นสังกติลงมานะครับพอมองเห็นนะพอมองเห็นนะครับพอมองเห็นนี่ฮะนี่นี่ตามลงลงฮะวิ่งลง
ม
วิ่งลงมาครับ
วิ่งลง
แนวแนว
วิ่งลงวิ่ง
วิ่งลง
ตั้งครับวิ่งแนวตั้งลงมาครับนะฮะ
ลงแนวลงแนวอาแนวลงนะตรงตรงชายสังกติด้านในอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับตรงนี้เป็นเป็นเส้นวิ่งลงมานะเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเลยกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะฮะมองเห็น
ครับ อ่าแต่เห็น
ครับเห็น
ลำไรนะครับ
เห็นเห็นอยู่ครับเห็นนะฮะ
ท่านผู้ชมฮะเป็นกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มแล้วก็แล้วก็เราก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็ตรงปลายโบฮะตรงปลายโบปลายโบเป็นกลุ่มเฉียงนะฮะเป็นเส้นเฉียง
อื มอ่าเห็นครับ
เนี่ยขั้นด้านในเนี่ยครับตรงนี้ครับ
ฮะ
อ่าตรงนี้ครับเป็นเป็นเฉียงลงมาฮะเฉียงลงไม่ได้เฉียงขึ้นครับเฉียงลงฮะไม่อ่าตรงนี้ครับเนี่ยครับผมฮะเป็นเฉียงลงมานะครับ
ครับ
อันนี้เราบอกแต่ตำหนิที่ถอดแล้วไม่ติดนะครับ
ใช่ครับผม
อืม
นะครับ
นะครับ
เดี๋ยววันหลังผมต้องหารูปที่ติด
คมคมชัด
เส้นเนี่ยเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
คมคมมาให้ ชมนะครับ
ๆครับ
ให้ท่านผู้ชมชมอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
นะครับผม
อ่าต่อไปก็มาดูที่อ่า คำว่าทิมนะคำว่าทิม นั่นนะฮะวงเล็บฮะวงเล็บคำว่าทิมจริงๆแล้วจะมีเส้นแตกมาชนขอบนะฮะ เส้นแตกจากวงเล็บด้านล่างนะฮะไปชนขอบ นะครับ
ครับ
เหรียญนี้เป็นเหรียญพอสำเภาแตก นะพอสำเภาแตกเนี่ยครับเส้นนี้ครับพอสำเภาแตก
ครับ
เหรียญเนี่ยแพงกว่าไม่แตกนะครับเหรียญแตกจะแพงกว่าเป็นบล็อกนิยมนะครับมีสามบล็อกนะเหรียญนี้
ครับผมเป็นบล็อกนิยมนะครับ ครับผม
อื
นะครับ
ครับ
มีหนึ่งพอสำเภาแตกสองพอสำเภาไม่แตกสามบล็อกทองค
ม อื
ครับผม
ำนะครับมีสามบล็อกนะครับ
ม ครับทองคำทองคำนี่น่าจะตีก่อน
ฮะ
ไม่แตกก็เริ่มมาแล้วครับพอ
ครับผม
ครับครับผม
แตกนี่ตีหลังสุด
อืม
ครับ
น่าจะนะครับ
ครับผม
อ่าทองคำเนี่ยตรงตรงตรง
บล็อกสังเกตง่ายๆครับบล็อก
ครับ
อุฮะ
ทองคำ
ใต้อ่าใต้อุตัวนี้จะมีเนื้อเกิน
ครับผม
อืม
อ่าเป็นเป็นอ่าเป็นวงโค้งตามยันนะครับ
ครับ
ครับ
นะนะครับ
ตามหัวยันเลยครับ
อ่าตามหัวยันเลยเนี่ยตรงนี้จะต้องมีนะถ้าบล็อกทองคำ
อ่าเห็นชัดเลยนะครับ อื
นะครับ
ม
แหมเดี๋ยวต้องขออนุญาตจริงๆเดี๋ยวจะเอาเหรียญสวยๆถ่ายมาสักทีนะครับ
<laughs> ครับผม
มาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับนะต่อไปเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า
ครับผม
ด้านหลังนะครับ
คือถ้าเผื่อเหรียญเหรียญอย่างเงี้ยครับถ้าเผื่อเป็นส่องจากเหรียญจริงนะครับรายละเอียดจะครบหมด
ครับ จะเห็นจะครบ
ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่อันนี้สักอ่าเป็นจากรูปถ่ายมาก็อาจจะค่อน
ฮะ
โดนแสงแฟลชแสงอะไร
ข้าง ใช่ครับผม
โดนแสงแฟลช
พวกนี้ฮะ
อาจจะหายไปบ้างนะครับ
แสงอะไรก็จะก็หายไปนะครับ
drop ลงไป
แหมด้านหลังเหรียญนี้
ครับ
เนื้อเกินเป็นติ่งที่ขอบเหรียญเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมี นะจริงๆตรงนี้ต้องมีติ่งแหลมนะพอถ่ายลงไปไม่ไม่ได้ตะแคงเหรียญก็เลยไม่เห็นเป็นมุมตรงไป
ครับ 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 เป็นรอยตัดนะครับแล้วมีเนื้อเกิน
นะ เป็นรอยตัด เป็นเนื้อเกินเป็นติ่งพลิกออกมามีติ่งแท้เลย
นะครับ ครับผม
นะครับอ่าเนี่ยฮะแล้วมาข้างล่างมีสองที่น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 ี่ที่นี้เห็นนะหนึ่งเลื่อนขึ้นไปนิดนึง
อืม
ข้างบนครับอ่านะครับ
อ่าเนี่ยครับสองที่ นะครับเนี่ยต้องเป็นติ่งพอปั๊มออกมาแล้วเนื้อจะปิ้นออกมาอย่างนี้เลย
อื
ครับผม
ม
นะครับเป็นเนื้อแหลมออกมา
เกิดจากการตัดนะครับตัด
นะ ครับการตัด
นะครับ
ฮะ
และด้านขวามีอีกที่หนึ่งอ่าตรงตรงยันพอดีนะฮะต่ำลงมานิดนึงครับอ่าตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อืมอันนี้เนื้อปิ้นเยอะนะฮะ
อ่าเนื้อปิ้นเยอะ บางองค์เยอะบางองค์น้อยนะฮะแต่ต้องมี
ครับ
ครับผม
ต้องมีเนื้อปิ้นนะครับด้านหลัง นะฮะ ต่อไปเราก็มาดูคำว่า หลวงเห็นไหมครับ คำว่าหลวงอ่าตรงใต้ลอลิงจะเป็นเส้นแตกลงมานั่นนะครับอมองเห็นนะครับ
อ่า
นี่ครับครับเส้นนี้เห็นชัดดี
ใช่ครับ
นะครับเห็นชัดดี
ของปลอมถอดติดไหมครับอาจารย์
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดนะครับ
นะครับไม่ติด และที่พื้นเหรียญนะคุณกบสังเกตดูนะครับจะเป็นคล้ายกับมีแสงประกายออกไปจากตรง
ครับ กระ กระแสออกมาเลย
ครับผม
กลางนะครับ
นะฮะครับผม
ด้วยด้วยอะไรนะฮะไอ้ที่เป็นประกาย
อ่าแรงกระแทกของของของแรงกระแทกของอ่าเครื่องปั๊มครับ
แรงกระแทกนะครับ
อ๋อแรงกระแทก
กระแสโลหะ
ฮะ
ของเครื่องปั๊ม
ด้วยนะครับผม
ฮะ
นะครับเพราะเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญหนานะฮะหลวงปู่
ครับ
ครับ
ทิมเหรียญนี้เป็นเหรียญหนามาก นะครับ
ครับ
อ๋อเป็นต้องเป็นแสงออกไปอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีแสงอย่างนี้ไม่แท้นะครับเป็นเหรียญถอดนะฮะ
อื ม
เป็นเหรียญถอดนะครับเหรียญถอด
อืม
อืม
ออกมาแสงที่พุ่งกระแสออกไปนี่ก็จะหายนะครับ
ครับผม
ครับ
แรงปั๊ม
นะฮะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ปั๊มนะฮะชัดมากนะครับแสงนะฮะครับ
โอ้เห็นชัดมากครับใช่ครับ
นะครับ
นี่นะครับเป็นเหรียญ ห่วงเชื่อมนะครับ
อื
ครับ
แปดรอบนะครับ
ม ครับ
อืม
อันนี้มีเหรียญนวะด้วย
ผม
ครับผม
นะฮะผมผมยังมีอยู่อันหน้า
อืม
อ่านี่ครับเหรียญนวะจะต่อโค้ดใช่ไหมครับผมอาจารย์ครับ
นี่เหรียญนวะ ต่อโค้ตัวนะตัวนะตัวเดียวกับกิ่งชินบัญชร
อื
ครับผมที่
นะครับเนี่ย
ม
สังคตินะครับ
ครับ ที่สังคติ
นะครับรายละเอียดก็ดูเหมือนกันใช่ไหม
นะครับ
ครับเป็น
เหมือนกัน
ครับอาจารย์ครับ
รูป
เหมือน
นะครับ
รูปหยดน้ำแล้วนะอยู่ข้างใน
กัน เป็นรูปหยดน้ำและนะอยู่ข้างในนะ
นะครับ
ครับผม
ครับเนี่ยฮะโอ้ชัดดีชัดดีเหรียญนี้เป็นเหรียญของผมเองนะครับห้าสิบเหรียญสร้างนะครับ
ครับผม
อื
เหรียญเดี๋ยวนี้หลายแสนนะครับ
ม หนึ่งละห้าหนึ่งในห้าสิบเนี่ยอยู่ที่
นะครับ
หนึ่งในห้าสิบ
อาจารย์นะฮะ
อืม
ครับ
ก็ยังเห็นเส้นอย่างที่อาจารย์บอกนะครับบนบนสังกตินะครับด้านล่าง
อ่ายัง อ่าบนสังกติอ่าเห็นเส้นชัดดีนะครับ
นะครับใต้ข้างล่างนะครับ
ใต้ใต้ข้างล่างอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
นี่ครับนี่ครับเป็นเส้นลงมา
เห็นเส้นนะครับเออเหรียญนี้ชัดชัดดีนะครับตรงนี้
ครับ
นะครับผมเห็นเส้นชัดดีแล้วดูตรงคางหน่อยดิที่เราอธิบายอ่า
รอยหยิกก็ยังมี
มีรอยอยู่
รอยหยิกยังคมชัดนะครับ
ที่อาจารย์บอกนะฮะ
ครับ
อ่าไหน
ด้านบนครับด้านบน
ขอดูด้านบนนิดนึงมีเส้นไหมเลื่อนขึ้นไปอีก อ่า
อาจจะไม่เห็นนิดนึง
ไม่ชัดไม่ชัดเจน
ครับผม
นะครับไม่ชัดเจนนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรง ข้างล่างข้างล่าง
ด้านล่างตรงโบครับตรงโบ
ตรงโบ อ่าตรงโบเลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงวงเล็บ
ลงมาอีกครับวงเล็บครับ
อ่าวงเล็บไม่ไม่ค่อยเห็น
นะครับ
นะฮะไม่เคยเห็นแต่แต่ว่าตัวพอสำเภาเห็นชัดดี
ครับพอแตกจะเห็นชัด
นะครับ เส้นแตก นะครับอันนี้เป็นบล็อกนวะ
ครับผม
อ่าบล็อกนวะโลหะ
โอ้สร้างน้อยมากนะฮะ
นะครับ
อ่า
ห้า
ใช่ครับ
น้อยมากห้าสิบเหรียญ
สิบเหรียญ
ห้าสิบเหรียญ
นะครับ
ซึ่งเหรียญเนี่ยนะครับด้านหน้านะครับจะค่อนข้างคมชัดแต่ด้านหลังเนี่ยตัวหนังสืออาจจะมีการจะไม่ค่อยคมชัดนะครับนะครับเพราะว่า
ไม่ค่อยคมชัดเบลอเพราะว่าเพราะว่าเนื้อแข็ง
ครับ ใช่ครับผม
อืม
นะเนื้อแข็งนะครับเบลอ
นะครับนะครับบางทีบางท่านอาจจะไปเห็นด้านหลังอาจจะมีตัวหนังสืออาจจะไม่ชัดอย่าเพิ่งคิดว่าไม่แท้นะครับ
ครับ
บางทีแท้นะครับผม
ขอดูขอบขอบมีไหมขอบ
นะครับ เดี๋ยวต้อง
ขอบเหรียญ
ไม่มีครับผมเดี๋ยวต้อง
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ดีกว่า
ครับผมนะฮะ
ได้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 
นะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าเราเปิดสายหน้าไม
ครับ
ครับเปิดสาย
ค์นะครับ
ผมฮะ
หน้าใหม่
นะครับ
แล้ววันโอกาสหน้าผมจะ เอาเหรียญสวยๆมาบอกอีกที
เอาสวยๆมาให้คุณผู้ชม
ครับผม
หนึ่งนะครับ
ชมนะฮะ
นะครับครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ
ขอพักสักครู่ครับ
ครับ